เลือกคบคนก็เหมือนเลือกเรือ ถ้าเลือกผิด ต่อให้มีแรงพายแค่ไหน ก็ไม่มีทางถึงฝั่งฝัน คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทำไมบางครั้งชีวิตถึงไม่ก้าวหน้า ทั้งที่คุณมีความฝัน มีเป้าหมาย และพร้อมลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้สำเร็จ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงคุณไว้ไม่ให้ไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ หลายครั้งมันไม่ใช่โชคชะตา หรือความสามารถของคุณหรอก แต่เป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณต่างหาก คุณผู้ฟังลองคิดดูสิ ว่าคนรอบตัวมีผลต่อคุณมากแค่ไหน พวกเขาสามารถเป็นเหมือนเชือกที่มัดคุณไว้กับที่ หรือเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่ผลักดันคุณให้บินสูงขึ้น ถ้าคุณรายล้อมไปด้วยคนที่ดี มีพลังบวก ชีวิตคุณก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าคุณติดอยู่กับคนที่ดึงคุณลง ชีวิตของคุณก็จะเหมือนเดินอยู่ในทรายดูด ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามดู คุณคือเรือใบกลางทะเลลึก ลมที่ช่วยพัดใบเรือของคุณคือคนที่ให้กำลังใจ ช่วยผลักดัน และช่วยแก้ปัญหาในเวลาที่คุณลำบาก แต่ในทางกลับกัน ถ้าเพื่อนร่วมเรือของคุณมัวแต่เอาทุ่นมาถ่วงไว้ แล้วเรือของคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน EP นี้เราจะพูดถึงคน10ประเภทที่คุณไม่ควรเสียเวลาคบ ไม่ใช่เพราะคุณจะหยิ่งหรือหยุดสนใจคนอื่น แต่เพราะชีวิตมันสั้นเกินไปที่จะจมอยู่กับคนที่ทำลายพลังของคุณ วันนี้มาเรียนรู้กันว่าทำไมเราต้องเลือกคบคน และคนแบบไหนที่คุณควรปล่อยออกไปจากชีวิต คุณผู้ฟังพร้อมหรือยัง เพราะหัวข้อวันนี้อาจทำให้คุณต้องทบทวนความสัมพันธ์ในชีวิตใหม่หมด คนที่คุณเลือกให้อยู่ในชีวิต สามารถกำหนดอนาคตของคุณได้มากกว่าที่คุณคิด คุณผู้ฟังพร้อมหรือยัง เพราะหัวข้อวันนี้ อาจทำให้คุณต้องทบทวนความสัมพันธ์ในชีวิตใหม่หมด ข้อที่1คนที่มองโลกในแง่ลบตลอดเวลา ทุกคนย่อมมีวันที่แย่ และบางครั้งเราอาจบ่นหรือระบายกับเพื่อนเพื่อหาทางออก แต่เคยสังเกตไหมว่ามีคนบางประเภทที่มองโลกในแง่ลบตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะหาแง่ลบมาให้รู้สึกแย่ได้เสมอ คนประเภทนี้เหมือนเมฆหมอกที่บดบังแสงอาทิตย์ในชีวิตคุณ พวกเขาไม่ได้ช่วยให้คุณมองเห็นความหวัง หรือผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า แต่กลับฉุดคุณให้ติดอยู่กับความกลัว ความกังวล และความคิดแง่ลบ คุณอาจจะเริ่มต้นวันด้วยพลังบวกเต็มเปี่ยม แต่พอใช้เวลาอยู่กับคนเหล่านี้ พลังงานดีๆในตัวคุณจะถูกดึงออกจนหมด ลองจินตนาการดูว่าคุณมีเพื่อนชื่อต๋อม ซึ่งเป็นคนที่คุณรู้จักมานาน วันหนึ่งคุณบอกต๋อมว่า ฉันอยากเริ่มวิ่งตอนเช้า เพราะอยากสุขภาพดีและลดน้ำหนัก คำตอบที่ได้จากต๋อมคือ แกจะทำไปทำไมล่ะ คนวิ่งกันเต็มสวนไปหมด หุ่นแกแบบนี้ยังไงก็ไม่เปลี่ยนหรอก เสียเวลาเปล่า คุณฟังแล้วรู้สึกยังไง ความตื่นเต้นและความตั้งใจที่คุณมีมันหายไปเลยใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้เวลาร่วมกับคนมองโลกในแง่ลบ ลองถามตัวเองสิว่า คนรอบตัวคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า พวกเขาบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกไหม เวลาคุณมีไอเดียใหม่ๆ พวกเขาสนับสนุนหรือพยายามหาข้อเสียมาทำให้คุณถอย พวกเขามักพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้กับทุกอย่างหรือเปล่า ชีวิตมันเหมือนการปีนเขา ถ้าคุณแบกเป้ที่หนักเกินไป คุณจะไปถึงยอดเขาได้ช้า หรืออาจไปไม่ถึงเลย คนมองโลกในแง่ลบคือก้อนหินในเป้ที่คุณแบกไว้ ถ้าคุณอยากไปให้ถึงฝัน ก็อย่าให้พวกเขาอยู่ในชีวิตของคุณ อยากให้คุณลองมองหาคนที่พูดว่า ลองดูสิ แทนคนที่พูดว่าแกทำไม่ได้หรอก ตอนนี้คนแบบไหนอยู่รอบตัวคุณมากกว่ากัน และถ้าคุณยังอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ลบ คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเดินไปข้างหน้าได้ไกลแค่ไหน ข้อที่ 2 คนที่ไม่เคยให้กำลังใจคนอื่น เคยไหมที่เวลาคุณรู้สึกเหนื่อยหรือหมดกำลังใจ คุณแค่ต้องการคำพูดดีๆจากคนรอบข้าง ไม่ใช่คำพูดที่ซ้ำเติมหรือทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิม แต่บางคนกลับไม่เคยพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีเลย ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน หรือตั้งใจทำอะไรมากแค่ไหน เขากลับตอบสนองด้วยความเฉยเมย หรือไม่ก็ลดคุณค่าความพยายามของคุณ คนที่ไม่เคยให้กำลังใจใครเลย มักจะเป็นคนที่มองโลกในมุมแข่งขันมากเกินไป พวกเขาเชื่อว่าการยกคนอื่นขึ้น เท่ากับลดคุณค่าของตัวเอง บางคนไม่อยากเห็นคนอื่นมีความสุข หรือรู้สึกว่าตัวเองสำคัญน้อยลงเวลาคุณทำอะไรสำเร็จ คนแบบนี้ไม่เพียงทำให้คุณขาดกำลังใจ แต่ยังทำให้คุณเริ่มสงสัยในตัวเองด้วย สมมติคุณเล่าให้เพื่อนฟังว่า คุณสอบเลื่อนตำแหน่งผ่าน และกำลังจะได้เริ่มงานในตำแหน่งใหม่ คุณรู้สึกตื่นเต้นมาก และคาดหวังว่าคำตอบของเพื่อนจะเป็นคำชม หรือคำแสดงความยินดี แต่สิ่งที่ได้กลับเป็นคำพูดที่ว่า ก็แค่โชคดีเท่านั้น คนอื่นเก่งกว่าแกตั้งเยอะยังสอบไม่ได้เลย แทนที่จะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ แต่กลับทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง และสงสัยในความสามารถของตัวเอง เพื่อนแบบนี้คือคนที่ทำให้พลังในตัวคุณหายไป ชีวิตคนเราไม่ได้มีแต่การแข่งขัน การยกคนอื่นขึ้น ไม่ได้ลดคุณค่าของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว คนที่กล้าชื่นชมคนอื่น คือคนที่มีความมั่นคงในตัวเอง และคนแบบนั้นคือคนที่คุณควรรายล้อมตัวเองด้วย คุณลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณต้องการอยู่กับคนที่ชื่นชมความสำเร็จของคุณ หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคนรอบตัวไม่เคยให้กำลังใจคุณเลย คุณจะอยู่กับเขาต่อไปทำไม จงอย่าให้ชีวิตของคุณต้องขึ้นอยู่กับคำพูดของคนที่ไม่เคยให้กำลังใจ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณสมควรได้รับพลังบวก และแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง คนที่ไม่ให้สิ่งนี้แก่คุณ คุณก็ไม่มีเหตุผลใด ๆ ที่คุณจะต้องเก็บเขาไว้ในชีวิต ข้อที่ 3 คือคนที่หักหลังคุณซ้ำๆ ความไว้ใจเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือคนในครอบครัว ถ้าคุณไม่สามารถไว้ใจใครได้ ความสัมพันธ์นั้นก็เหมือนกับการสร้างบ้านบนทราย ต่อให้ดูแข็งแรงแค่ไหน สุดท้ายก็พังทลายลงมาได้ง่ายๆ แต่สิ่งที่แย่กว่าความไว้ใจที่ถูกทำลาย ก็คือคนที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก คนที่หักหลังคุณครั้งแรกอาจเกิดจากความผิดพลาด หรือความไม่ตั้งใจ แต่ถ้าหากพวกเขาทำแบบเดิมซ้ำๆ นั่นแปลว่าพวกเขาไม่เคารพคุณ ไม่สนใจผลกระทบที่คุณต้องเผชิญ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่เห็นค่าของคุณเลย ลองนึกภาพเพื่อนสนิทของคุณ วันหนึ่งเพื่อนยืมเงินคุณไป 2,000 บาท บอกว่าจะคืนให้ทันทีเมื่อถึงสิ้นเดือน คุณไว้ใจและไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอสิ้นเดือนเพื่อนกลับหายเงียบไม่ติดต่อคุณ พอเจอกันอีกครั้ง คำตอบที่ได้จากเพื่อนก็คือ อ๋อลืมไปเลย เดี๋ยวค่อยคืนเดือนหน้าแล้วกัน และคุณก็ให้อภัยไปครั้งหนึ่ง และเมื่อเดือนถัดมา เพื่อนก็ยืมเงินอีก และมาพร้อมบอกเหตุผลใหม่ คราวนี้บอกว่าจะรีบคืนแน่ๆ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะยังให้โอกาสเขาอีกไหม คนที่หักหลังความไว้ใจของคุณซ้ำๆ คือคนที่ไม่สมควรอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่คุณให้อภัย คุณกำลังบอกเขาว่า สิ่งที่เขาทำมันโอเค แต่ซึ่งมันไม่ใช่เลย ผมขอถามคุณผู้ฟัง ใครในชีวิตของคุณที่เคยทำร้ายความเชื่อใจของคุณบ้าง และคุณให้อภัยเขากี่ครั้งแล้ว เขาเปลี่ยนแปลงหรือยังทำแบบเดิมซ้ำๆอีก การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี แต่การให้อภัยกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าความเมตตาของคุณ เป็นการทำร้ายตัวเอง อย่ากลัวที่จะตัดคนที่หักหลังคุณออกจากชีวิต เพราะพวกเขาไม่ได้ช่วยสร้างคุณ แต่กำลังทำลายคุณ ลองนึกถึงคนที่คุณให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีก พวกเขาได้เรียนรู้จากโอกาสนั้นไหม หรือพวกเขาใช้โอกาสเหล่านั้นเพื่อทำร้ายคุณมากขึ้น จงจำไว้ ชีวิตของคุณควรเป็นที่สำหรับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่หักหลังคุณซ้ำๆไม่สมควรได้พื้นที่นั้น และอย่าลืมว่า คุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อที่ 4 คือคนที่อิจฉาความสำเร็จของคุณ มีคนบางประเภทที่ดูเหมือนจะอยู่เคียงข้างคุณ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จ เขาจะเริ่มแสดงสีหน้าหรือคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกผิดกับความสำเร็จนั้น คนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกยินดีที่คุณก้าวหน้า แต่กลับอิจฉา และในบางครั้งอาจพยายามดึงคุณลงมาสู่ระดับเดียวกับเขา คนอิจฉาความสำเร็จของคุณมักจะมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง บางครั้งเขาอาจแสดงออกผ่านคำพูดที่ดูเหมือนแค่หยอกล้อ แต่กลับเจ็บปวด เช่นดีจังเลย ได้โบนัสก้อนใหญ่แบบนี้ใช้เส้นสายหรือเปล่า หรือไม่ก็พยายามหาข้ออ้างมาลดทอนคุณค่าของความสำเร็จนั้น สมมติคุณเล่าให้เพื่อนกลุ่มหนึ่งฟังว่า คุณเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการในบริษัท คุณคาดหวังว่าจะได้รับคำแสดงความยินดีหรือกำลังใจ แต่กลับมีคนในกลุ่มพูดว่า โหดีจังเลยนะ แต่คงเพราะโชคดีแหละ ไม่งั้นคงไม่ได้หรอก คนอื่นเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน แทนที่คุณจะรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จ กลับรู้สึกเหมือนต้องมาป้องกันตัวเอง หรือสงสัยในความสามารถของตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นในต่อไปคือ คุณเริ่มไม่อยากเล่าเรื่องดีๆให้ใครฟังอีก เพราะกลัวจะถูกลดคุณค่า แล้วคุณผู้ฟังมีเพื่อนหรือคนรู้จัก ที่เคยทำให้รู้สึกว่าความสำเร็จของคุณไม่มีค่าไหม เวลาที่คุณก้าวหน้า คนรอบตัวคุณยินดีด้วยจริงๆ หรือแค่แสดงความยินดีไปแบบนั้น คนที่ยินดีกับความสำเร็จของคุณโดยไม่มีความอิจฉา คือคนที่มีความมั่นคงในตัวเอง และเป็นเพื่อนแท้ จริงๆ แล้วคนที่อิจฉาไม่ใช่ปัญหาของคุณเลย แต่เป็นปัญหาของเขาที่ไม่สามารถมองเห็นคุณค่าในตัวเองได้ การอยู่ใกล้คนแบบนี้ จะทำให้คุณลังเลที่จะก้าวไปข้างหน้า เพราะคุณไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ อยากให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองว่า คุณต้องการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนคุณ หรือในที่ที่ทำให้คุณต้องปิดบังความสำเร็จของตัวเอง แต่แท้จริงแล้ว คุณสมควรอยู่ในที่ที่คนรอบข้างพร้อมผลักดันคุณ ไม่ใช่ดึงคุณลงมา จงจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ควรเป็นสิ่งที่คุณต้องปิดบัง หากใครบางคนในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกแย่กับความก้าวหน้าของตัวเอง ถึงเวลาที่คุณต้องตั้งคำถามว่า เขาสมควรอยู่ในชีวิตของคุณต่อไปหรือเปล่า ข้อที่ 5 คือคนที่ไม่สนใจหรือแคร์ความรู้สึกของคุณ ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความรักหรือสายใยในครอบครัว ล้วนต้องมีความใส่ใจเป็นหัวใจสำคัญ เพราะความใส่ใจคือการแสดงออกถึงความเคารพ และการให้คุณค่าในตัวอีกฝ่าย แต่หากในชีวิตของคุณมีใครบางคนที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของคุณเลย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังเผชิญกับปัญหาอย่างลึกซึ้ง คนที่ไม่ใส่ใจในความรู้สึกของคุณ มักทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเป็นคนไร้ตัวตน คุณอาจพยายามเปิดใจเล่าความรู้สึกหรือแบ่งปันเรื่องราวที่สำคัญ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาอาจเป็นคำตอบที่แสนสั้นด้วยท่าทีเฉยเมย หรือการเปลี่ยนหัวข้อโดยไม่ใยดีว่าคุณรู้สึกอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณเสียใจ แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวคุณเองในสายตาของพวกเขาอีกด้วย สมมติว่าคุณมีเพื่อนชื่อแก้ว วันหนึ่งคุณผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย เช่น คุณเพิ่งผิดหวังจากความสัมพันธ์ คุณรวบรวมความกล้าที่จะเล่าให้แก้วฟัง เพราะคุณต้องการกำลังใจและความเห็นใจจากเพื่อนสนิท แต่สิ่งที่แก้วตอบกลับคือ โอ้โห ทำไมชีวิตแกยุ่งยากจังเลยอะ ว่าแต่แกเห็นซีรีส์ใหม่เรื่องนี้ยัง คำตอบแบบนี้ไม่เพียงแค่ทำให้คุณรู้สึกว่าเรื่องของคุณไม่สำคัญ แต่ยังตอกย้ำว่าคุณไม่ควรเสียเวลาพูดอีกต่อไป คนแบบนี้ไม่ช่วยปลอบใจ มีแต่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในเวลาที่คุณต้องการใครสักคนที่สุด ขอถามคุณผู้ฟังว่า มีใครในชีวิตของคุณที่ฟังคุณเพียงเพื่อให้คุณเงียบเร็วๆไหม คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเล่าอะไรสำคัญให้ใครบางคนฟัง พวกเขากลับแสดงท่าทีเหมือนคุณรบกวนเขา ถ้าคุณรู้สึกไม่สำคัญในสายตาคนที่ใกล้ชิด แล้วคุณยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปทำไม แต่จริงๆ แล้วความใส่ใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องการความยิ่งใหญ่หรือซับซ้อนอะไร มันอาจเริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่การรับฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ หรือการแสดงออกเล็กๆ ที่บ่งบอกว่าเราห่วงใยในความรู้สึกของเขา บางครั้งคนที่เพิกเฉยต่อความรู้สึกของคุณ อาจทำให้คุณเผลอเชื่อไปว่า คุณไม่คู่ควรกับความใส่ใจเหล่านั้น แต่แท้จริงแล้ว คุณมีค่ามากพอที่จะได้รับความใส่ใจจากคนที่มองเห็น และยอมรับในคุณค่าของคุณเสมอ คุณผู้ฟังลองถามตัวเองว่า คนรอบตัวคุณฟังคุณด้วยหัวใจ หรือแค่ฟังผ่านๆเพื่อให้เรื่องจบเร็วๆ และถ้าพวกเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกคุณเลย คุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ในชีวิตต่อไปอีกนานแค่ไหน คุณผู้ฟังจงจำไว้ว่า ชีวิตของคุณมีคุณค่าเกินกว่าจะสูญเสียเวลาไปกับคนที่มองข้ามความสำคัญของความรู้สึกคุณ คนที่ไม่ใส่ใจควรได้รับพื้นที่ในชีวิตของคุณให้น้อยลง เพื่อเปิดโอกาสให้กับคนที่ห่วงใย และใส่ใจคุณอย่างแท้จริงได้เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณแทน ข้อที่ 6 คือคนที่พูดถึงแต่ตัวเองไม่เคยฟังใคร คุณเคยคุยกับใครที่ทำให้รู้สึกเหมือนคุณเป็นแค่คนฟังประจำไหม ไม่ว่าจะเล่าอะไร เขาจะกลับไปที่เรื่องของตัวเองเสมอ จนคุณรู้สึกเหมือนไม่มีพื้นที่ให้ตัวเองในบทสนทนาเลย คนแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่รอจังหวะพูดเรื่องของตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น ขอยกตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าปู วันนั้นผมรู้สึกเหนื่อยล้าจากงานหนักมาก และอยากเล่าให้เขาฟัง ผมเริ่มต้นว่า ช่วงนี้งานฉันยุ่งสุดๆ เหนื่อยจนแทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง คำตอบที่ได้จากปูคือ ฉันก็เหมือนกัน เมื่อวานประชุม5 ชั่วโมง ฉันลุยคนเดียวจนหัวหมุนไปหมด บทสนทนากลายเป็นเรื่องของเขาไปทันที แบบนี้มันทำให้คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกเหมือนคำพูดของตัวเองไม่มีความสำคัญ และไม่มีความหมายเลย แล้วคุณผู้ฟังมีคนแบบนี้ในชีวิตบ้างไหม ใครที่พูดถึงแต่ตัวเองไม่เคยให้พื้นที่คุณได้เล่าเรื่องบ้าง แล้วเวลาคุยกับเขา คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยิ่งเหนื่อยใจ คุณผู้ฟังจงจำไว้ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้น ควรเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก ไม่ใช่การแย่งเวทีพูดอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าคุณเจอคนที่สนใจแต่ตัวเอง ถึงเวลาที่คุณต้องถามตัวเองว่า คุณจะให้เขามีพื้นที่ในชีวิตต่อไปอีกไหม ข้อที่ 7 คือคนที่ชอบวิจารณ์แต่ไม่เคยลงมือทำ คุณเคยมีไอเดียที่น่าตื่นเต้น หรือมีเป้าหมายที่อยากลองทำ แต่พอเล่าให้ใครบางคนฟัง เขากลับตอบด้วยคำพูดที่ตัดกำลังใจทันที คนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่พูดถึง และไม่ได้หวังดีกับคุณจริงๆ แต่พวกเขาเก่งในเรื่องเดียวคือ วิจารณ์โดยที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย คนประเภทนี้จะบอกคุณว่ามันยากเกินไป หรืออย่าทำเลยเสียเวลาเปล่า แต่ถ้าคุณลองถามว่าพวกเขาเคยลองทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่า คำตอบที่ได้มักจะเป็นประโยคที่ว่าไม่เคยทำ เพราะสิ่งที่พวกเขากลัวไม่ใช่ว่าคุณจะล้มเหลว แต่คือความสำเร็จของคุณต่างหาก พวกเขากลัวว่าถ้าคุณทำสำเร็จ มันจะสะท้อนความกลัวหรือความไม่กล้าของพวกเขาออกมา คนเหล่านี้จึงพยายามดึงคุณให้หยุดอยู่ที่เดิม เพราะนั่นคือจุดที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่สุด การฟังคำพูดของคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเอง จะทำให้คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง คุณจะอาจถามตัวเองว่า หรือว่าฉันทำไม่ได้จริงๆ ทั้งที่ในความเป็นจริง คุณมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเองคิด จงจำไว้ว่าคำพูดของคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเอง ไม่ควรมีอิทธิพลต่อความฝันของคุณ โลกนี้มีคนที่กล้าพูดว่า มันเป็นไปไม่ได้อยู่เต็มไปหมด แต่มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าบอกว่า ลองดูสิ ฉันเชื่อในตัวเธอ สิ่งที่คุณควรทำคือ ควรอยู่ใกล้คนที่สนับสนุนคุณ คนที่อาจไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำทั้งหมด แต่พร้อมให้กำลังใจ และพร้อมบอกคุณว่าคุณทำได้ เพราะคนเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวข้ามทุกความท้าทาย และจำเอาไว้ว่า ความฝันของคุณคือสิ่งสำคัญ อย่าให้คำพูดของคนที่ไม่เคยกล้าลงมือทำอะไรเลย มาหยุดเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ข้อที่ 8 คือคนที่เอาเปรียบคุณเสมอ ในทุกความสัมพันธ์ ความเท่าเทียมและการแบ่งปันคือสิ่งสำคัญ แต่คุณเคยเจอคนที่มองคุณเป็นแค่เครื่องมือ หรือตัวช่วยไหม คนเหล่านี้ไม่สนใจว่าคุณต้องเสียอะไรไปบ้างเพื่อช่วยพวกเขา แต่สนใจเพียงว่าจะได้อะไรจากคุณมากที่สุด ลักษณะของคนพวกนี้คือ มักเริ่มต้นด้วยคำขอเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่เป็นปัญหา เช่น ขอความช่วยเหลือในงานบางอย่าง หรือยืมทรัพยากรบางชิ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เขาขอกลายเป็นสิ่งที่คาดหวังจากคุณ โดยที่พวกเขาไม่เคยคิดจะตอบแทนหรือช่วยเหลือกลับมา พวกเขาอาจทำให้คุณรู้สึกผิด หากคุณปฏิเสธหรือไม่ช่วย เช่นพูดว่าแค่เรื่องเล็กๆเอง ช่วยไม่ได้เหรอ หรือถ้าเธอไม่ช่วยฉันแล้วใครจะช่วย และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณกลายเป็นคนที่แบกรับภาระทั้งหมดไว้คนเดียว การที่คุณอยู่ใกล้คนที่เอาเปรียบ จะทำให้คุณหมดทั้งพลังงานและจิตใจ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่แฟร์หรือคุณให้มากเกินไป แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ คนที่เอาเปรียบมักไม่เห็นค่าของสิ่งที่คุณทำให้ พวกเขาไม่มองว่าคุณเสียสละมากน้อยแค่ไหน เพราะในสายตาพวกเขานั่นคือหน้าที่ของคุณ แท้จริงแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีควรเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรม ไม่ใช่การให้แค่เพียงฝ่ายเดียว การช่วยเหลือกันถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ให้โดยไม่เคยได้รับสิ่งใดกลับคืนมา นั่นอาจไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณควรลงทุนต่อ คุณจงตั้งขอบเขตของคุณให้ชัดเจน คุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกคำขอ และไม่ต้องรู้สึกผิดที่ปฏิเสธ เพราะชีวิตของคุณมีค่ามากเกินกว่าจะใช้ไปกับคนที่มองคุณเป็นเพียงเครื่องมือ จงอยู่ใกล้คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ และพร้อมที่จะแบ่งปันทั้งความสุข และความช่วยเหลือในแบบที่ยุติธรรม จำไว้ว่าคนที่เห็นค่าคุณ เขาจะไม่เอาเปรียบคุณ และคนที่เอาเปรียบคุณซ้ำๆ ไม่สมควรได้รับพื้นที่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป ข้อที่ 9 คือคนที่ชอบสร้างปัญหาและดราม่า ในชีวิตของเราทุกคนมีความยุ่งเหยิงอยู่แล้วในบางครั้ง แต่คุณเคยเจอคนที่ทำให้ทุกอย่างวุ่นวายยิ่งขึ้นไหม คนประเภทนี้เหมือนพายุที่เข้ามาในชีวิต และทุกที่ที่พวกเขาไป มักจะมีแต่ปัญหาติดตามไปด้วย คนเหล่านี้มักจะขยายเรื่องเล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเริ่มต้นจากอะไร พวกเขาก็มักเพิ่มดราม่า หรือทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม โดยไม่ได้พยายามแก้ไขอะไรเลย แต่กลับดึงคนรอบตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง บางครั้งพวกเขาชอบยุยงให้คนอื่นขัดแย้งกัน หรือสร้างความเข้าใจผิดระหว่างคนใกล้ชิด เพื่อเพิ่มความวุ่นวายในสถานการณ์ สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่การสร้างความสัมพันธ์ แต่เป็นการสร้างความแตกแยก และผลลัพธ์ของพฤติกรรมเหล่านี้ มักจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องคอยแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ของคุณอยู่ตลอดเวลา การอยู่ใกล้คนที่ชอบสร้างปัญหา มันก็มีแต่จะทำให้คุณหมดทั้งพลังงาน เวลา และสุขภาพจิต คุณอาจรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรของดราม่า โดยที่คุณไม่ได้เป็นต้นเหตุ แต่กลับถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณต้องเสียเวลาไปกับการจัดการเรื่องวุ่นวายของพวกเขา แทนที่จะได้ใช้เวลาเหล่านั้นกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆ แท้จริงแล้ว ชีวิตของคุณควรเป็นพื้นที่ของความสงบและความสุข คนที่ชอบสร้างปัญหาและดราม่า ไม่ควรได้รับสิทธิ์ในการครอบครองเวลาของคุณ หรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณ การจัดการกับคนประเภทนี้คือ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปแก้ปัญหา หรือร่วมดราม่าที่พวกเขาสร้างขึ้น ลองตั้งขอบเขตให้ชัดเจน และหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมในความวุ่นวายของพวกเขา ถ้าจำเป็นคุณอาจต้องถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ เพื่อรักษาความสงบและความสมดุลในชีวิตของตัวเอง จำไว้ว่า ชีวิตของคุณไม่ใช่เวทีละคร และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครในดราม่าของใคร จงเลือกความสงบให้กับตัวเอง เพราะคุณสมควรได้รับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุข ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 คือคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณเลย ในทุกความสัมพันธ์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้สึกว่าเรามีคุณค่า การที่ใครบางคนเห็นคุณในแบบที่คุณเป็น ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำ และแสดงออกถึงความใส่ใจ นั่นคือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าคุณมีคนในชีวิตที่มองไม่เห็นค่าของคุณ ไม่ว่าในเรื่องเล็กหรือใหญ่ ความสัมพันธ์นั้นอาจกำลังทำร้ายจิตใจคุณอย่างไม่รู้ตัว คนประเภทนี้มักทำเหมือนสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรพิเศษ พวกเขาไม่เคยชื่นชม หรือยอมรับในความพยายามของคุณ ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือเขามากแค่ไหน หรือทุ่มเทขนาดไหน พวกเขาก็จะมองข้ามมันเสมอ พวกเขาอาจแสดงออกด้วยท่าทีที่เฉยเมย ไม่สนใจ หรือบางครั้งอาจใช้คุณเป็นเพียงตัวช่วยในยามที่ต้องการ โดยไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคุณ ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่คุณจะเติบโต แต่กลับเป็นกรงที่คอยกักขังคุณไว้ การอยู่ใกล้คนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ จะทำให้คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง คุณอาจถามว่า หรือฉันดีไม่พอ ทำไมถึงไม่มีใครมองเห็นสิ่งที่ฉันทำเลย คำถามเหล่านี้จะค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจของคุณ และลดพลังในการพัฒนาตัวเอง จริงๆ แล้วคนที่ไม่เห็นค่าคุณ ไม่สมควรได้รับพื้นที่ในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณควรอยู่ใกล้คนที่สนับสนุนและยกย่องในสิ่งที่คุณเป็น คนที่พร้อมจะยอมรับคุณในทุกมิติ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขายอมรับ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครที่ไม่เห็นค่าคุณ จงถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม และหันมาใส่ใจคนที่พร้อมจะให้กำลังใจ และยืนเคียงข้างคุณอย่างแท้จริง จำไว้ว่า คุณสมควรได้รับความรัก ความชื่นชม และการยอมรับในแบบที่คุณเป็น อย่าให้คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณมาทำลายความมั่นใจ และความสุขในชีวิตของคุณ จงเลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีค่าในทุกๆวัน สุดท้ายนี้การเลือกคบคนผิด ไม่ใช่แค่ทำให้ชีวิตเราเดินช้าลง แต่มันอาจดึงพลังบวกในตัวเราจนหมดสิ้น คนที่มองโลกในแง่ลบ คนที่ไม่เคยให้กำลังใจ คนที่หักหลังเรา คนที่อิจฉาความสำเร็จของเรา และคนที่ไม่สนใจความรู้สึกของเรา ต่างก็เป็นเหมือนเงาที่ทำให้แสงสว่างในชีวิตเราจางลง การเลือกคนที่อยู่ในชีวิตจึงสำคัญเหมือนการเลือกเส้นทางเดินของเราเอง เพราะคนที่อยู่ข้างๆคุณมีผลต่ออนาคตคุณมากกว่าที่คุณคิด หากคุณอยากไปให้ถึงจุดหมาย จงเลือกคบคนที่พร้อมจะเป็นลมใต้ปีกให้คุณบินสูงขึ้น อย่าเสียเวลากับคนที่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ผมขอฝากปรัชญาไว้หนึ่งประโยคให้คุณผู้ฟัง จงจำเอาไว้ ชีวิตคือการเดินทางที่มีจำกัด คุณไม่มีเวลามากพอที่จะใช้กับคนที่ไม่ได้ช่วยให้คุณเติบโต เลือกคนที่ทำให้คุณดีขึ้นในทุกๆวัน เพราะการเลือกคนผิด อาจเป็นการหยุดชีวิตของคุณไปโดยไม่รู้ตัว ชีวิตของคุณมีค่าเกินกว่าจะอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโต ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถามตัวเองว่า ใครควรอยู่และใครควรจะออกไปจากชีวิตของคุณ ลงมือเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์วันนี้ เพื่อให้ตัวคุณในวันพรุ่งนี้เป็นคนที่มีความสุข และประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อรับแรงบันดาลใจและข้อคิดดีๆอีกมากมาย แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข